สวัสดีครับพบกับคืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคมประทีปนะครับช่วงนี้หลายๆคนนะครับก็เดินทางกันเยอะนะฮะก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับการเดินทางนะครับก็ดูแลความปลอดภัยนะครับทั้งคนที่ขับรถนะฮะก็ต้องดูแลคนที่โดยสารมาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับมีน้ำใจกันระหว่างทางด้วยนะครับวันนี้ครับเราเริ่มต้นกันที่เรื่องของการยื่นภาษีกันหน่อยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเรารับเงินเนี่ยบางคนคิดว่าเรารับเงินผ่านบัญชีเท่านั้น ถึงจะต้องมีการยื่นภาษีประจำปีแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับนอกจากพนักงานเงินเดือนแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเองนะฮะก็จะต้องมีการยื่นภาษีด้วยแม้ว่าเราจะรับเงินเป็นเงินสดก็ตามนะครับบางคนรับผ่านบัญชีบางคนรับเป็นเงินสดนะครับพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากรับเงินผ่านบัญชีเพราะว่ากลัวภาษีก็มีแต่อาจจะไม่รู้นะครับว่ารับเป็นเงินสดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับวันนี้เราพูดคุยกันกับคุณพจนีศรีลาคำนะครับซึ่งเป็นผู้สอบบัญชีภาษีอากรเจ้าของเพจ Accounting Classroom นะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพจนีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโยค่ะ
ครับคุณพจนีเริ่มอย่างนี้ก่อนว่าคนที่มีรายได้เท่าไหร่ ถึงจะต้องยื่นภาษีประจำปี
ค่ะ ผู้ที่มีเงินได้นะคะที่เกิดขึ้นในระหว่างปีภาษีเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการยื่นแบบภาษีก็ต่อเมื่อค่ะมีรายได้เนี่ย ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งเกณฑ์ขั้นต่ำตรงนี้นะคะถ้าคำนวณออกมาแล้วถึงแม้ว่าจะเสียหรือไม่เสียก็ตามนะคะถ้าถึงเกณฑ์ขั้นต่ำเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงภาษีแล้วค่ะซึ่งโดยเขาจะกำหนดว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดนะคะแล้วก็มีเงินเดือนอะเพียงอย่างเดียวค่ะ มีรายได้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทต่อปีทั้งปีเลยนะคะมีหน้าที่ในการยื่นแบบแสดงรายการภาษีค่ะหรือถ้ามีอาชีพอื่นมีรายได้จากประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะรายได้เกิน หกหมื่น บาทต่อปีค่ะก็มีหน้าที่ในการยื่นภาษีแต่ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นคู่สมรสนะคะสมรสแล้วเงินเดือนอย่างเดียวค่ะ สองแสนสองหมื่น บาทต่อปีหรือถ้ามีรายได้อื่นประเภทอื่นก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปีค่ะอันนี้คือเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำที่จะต้องมีหน้าที่ในการยื่นภาษีค่ะ
อืมนะฮะคือเท่าไหร่นะฮะผมขออีกรอบหนึ่งครับพอดีว่าในสตูเราเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นพ่อค้าแม่ค้าก่อนคุณพจนี
ฮัลโหลค่ะได้ยินใช่ไหม อ่าได้ค่ะถ้าพ่อค้าแม่ค้าค่ะก็คือหกหมื่นบาทต่อปีค่ะถ้ามีรายได้ขั้นต่ำตรงนี้มีหน้าที่ในการยื่นภาษีกรณีเป็นคนโสดนะคะ
อืมพ่อค้าแม่ค้าคือมีรายได้
ค่ะ
หกหมื่น บาทต่อปี
ใช่เลยค่ะ
อืมนะครับคือไม่ว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพนักงานบริษัทที่ได้รับเงินผ่านบัญชีนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่รับเป็นเงินสดเองก็สามารถที่จะตรวจสอบได้ถูกไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ
อืมนะครับก็ก็ต้องดูนะครับว่าเราเข้าเกณฑ์ไหมนะฮะทีนี้เขาสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเอ่อทางสรรพากรเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่ได้ยื่นภาษีนะคะ ทางสรรพากรก็สามารถที่จะตรวจสอบย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งคนที่จะมีโอกาสโดนตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้ยื่นภาษี หรือว่าอาจจะยื่นแต่ยื่นไม่ถูกต้องค่ะคุณโย
อืมอืมฉะนั้นเนี่ยเอ่อจริงๆเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบทุกรายถูกไหมฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้ามานานจริงๆเขาก็มีรายได้เยอะเขาก็ไม่ได้ยื่นภาษีก็ไม่ได้โดนย้อนหลังแต่จริงๆมันตรวจสอบได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ โดยเขาเนี่ยจะมีวิธีในการตรวจสอบเนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเข้าธนาคารนะคะ หรือว่ากฎหมายของ e-payment อ่าถ้าเกิดเงินเข้าธนาคารถึงเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือว่ามีการฝากหรือรับโอนเนี่ยในบัญชีตั้งแต่ สามพัน ครั้งขึ้นไปในหนึ่งปีเฉพาะที่รับโอนนะคะ หรือมีการฝากหรือรับโอนเงินเข้าบัญชีรวมกันตั้งแต่ สี่ร้อย ครั้งขึ้นไป แล้วก็มียอดรวมเนี่ย สองล้านบาทขึ้นไปในหนึ่งปีอ่า
อืม
ตรงนี้ค่ะ ถ้าถึงเกณฑ์ก็อาจจะส่งถูกส่งตรวจได้นะคะ หรือนอกจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลการแจ้งเบาะแส ถ้าเกิดว่ามีใครแจ้งเบาะแสข้อมูลของเราเข้าไปที่กรมสรรพากรตรงนี้ค่ะ ก็จะโดนส่งตรวจได้นะคะ
อืม
หรืออาจจะเป็นช่องทางอื่นค่ะ ที่เป็นเรื่องของการตรวจสอบยืนยันจากบริษัทคู่ค้า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีข้อมูลค่าใช้จ่ายเรื่องของสินค้าที่เราซื้อมาค่ะ ซึ่งบริษัทเนี่ยจะมีการส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปที่ระบบแล้วนะคะ ระบบของสรรพากรนั่นเอง หรือว่าจะเป็นข้อมูล Big Data ต่างๆ การสุ่มตรวจหน้าร้าน หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆก็ด้วยค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็มีกฎหมายล่าสุดขึ้นมาว่ากรมสรรพากรเนี่ยมีการกำหนดให้ทางแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นสื่อกลางในกับผู้บริโภคเนี่ยค่ะ ให้นำส่งข้อมูลตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ค้าขายออนไลน์นะคะ
อืม
ตรงนี้ก็จะโดนส่งข้อมูลด้วย อันนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ทางสรรพากรเขามีการสุ่มตรวจตรงนี้ได้นะคะ
อ่า อืม
ค่ะ
คือทุกครั้งที่เราไปซื้อของเนี่ยถึงแม้ว่าจะซื้อเป็นเงินสดก็ตามนะฮะทางร้านค้าเนี่ยเขาก็มีการส่งเข้าในระบบภาษีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าประวัติเราใช้จ่ายเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถูกนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็อาจจะต้องดูในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายออกไป หรือว่าเรื่องของค่าลดหย่อนด้วยว่าสมเหตุสมผลกับรายได้ที่เรายื่นด้วยหรือเปล่าด้วยค่ะ
อืมอืมทีนี้ผลกระทบหากว่าแต่ละปีเนี่ยเราไม่เคยยื่นภาษีเลยเนี่ยมันจะมีผลกระทบยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ถ้าสำหรับบุคคลนะคะที่ไม่ได้ยื่นภาษีเลย หรือว่าไม่ได้ยื่นภายในกำหนดจะต้องมีค่าปรับค่ะ อันแรกเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษี หรือแบบภงดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะจะเป็นวันสุดท้ายในการยื่นแบบภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ถ้าไม่ได้ยื่นภายในกำหนดจะมีค่าปรับทางอาญาไม่เกิน สองพัน บาทค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้น ถ้าไม่ชำระภาษีภายในกำหนดเวลาจะเสียเงินเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนค่ะ
อืม
ของยอดเงินภาษีที่ต้องชำระนะคะ หรือกรณีที่สามคือถ้ากรณีที่เจ้าพนักงานค่ะมีการตรวจสอบหรือออกหมายเรียกตรงนี้นะคะ
อืม
ถ้าโดนแบบนี้แล้วพบว่าเราเนี่ยไม่ได้มีการยื่นภาษีเลย หรือว่าชำระไว้ขาดต่ำเกินไปอะค่ะ นอกจากว่าเราจะต้องเสียเงินเพิ่มแล้ว จะต้องมีค่าปรับอีกหนึ่งเท่าหรือสองเท่าของภาษีที่ต้องชำระด้วยนะคะ
อืม
แล้วแต่กรณี
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดมีการแบบว่าแสดงหลักฐานข้อเป็นเป็นแบบหลักฐานเท็จหรือว่ามีการหลีกเลี่ยงภาษีตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะมีโทษถึงจำคุกสามเดือนถึงเจ็ดปีก็ได้นะคะ หรือทั้งปรับ สองพัน ถึง สองแสน บาทค่ะ
อืมอืมนะครับทีนี้ถ้ามันเลยกำหนดไปแล้วเราก็ยังยื่นได้ถูกไหมฮะ
ยื่นได้ค่ะ ก็จะมีค่าปรับแบบ แล้วก็มีเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนค่ะ
อืมแล้วในกรณีถ้าเรายื่นภาษีทุกปี นะฮะเกณฑ์รายได้มันถึงแต่ว่ามันมีบางปีมันไม่ถึงเราจำเป็นต้องยื่นไหมฮะ
ถ้ารายได้ในปีนั้นไม่ถึงเกณฑ์ต้องยื่น ไม่ต้องยื่นภาษีค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ทีนี้ข้อดีของการยื่นภาษีเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อพ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่เป็นบุคคลยังไงบ้างในอนาคตฮะ
ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ ก็คือว่าในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ก็จะง่าย เพราะว่าอย่างเช่นเราเอ่อมีการไปทำธุรกรรมทางการเงิน ขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถแบบนี้ค่ะ ซึ่งทางธนาคารเขาก็จะขอหลักฐาน ซึ่งเป็นหลักฐานของรายได้ของเรานั่นเอง ก็คือหลักฐานในการยื่นภาษีของเรานะคะ
ครับ
ก็จะเป็นหลักฐานในการขอสินเชื่อก็ได้นะคะ
อืมอืมอืม
แล้วนอกจากนั้นค่ะ คนที่ทำพ่อแม่พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่ะ ทำธุรกิจเนาะในการยื่นภาษีก็จะต้องมีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทราบได้ว่าธุรกิจเราเนี่ยมีกำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะได้เตรียมพร้อมวางแผนในการจัดการภาษีได้ด้วยค่ะ
อืม
นี่เป็นข้อดีเลยนะคะสำหรับในการที่พ่อค้าแม่ค้าที่จะต้องเอ่อมีหน้าที่ในการยื่นภาษีค่ะ
อืมฉะนั้นจริงๆแล้วเรื่องของรายรับรายจ่ายเรื่องของการทำบัญชีหรือเรื่องของภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่คนไทยจะต้องทำและต้องรู้ถูกไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ
อืมนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบได้ต่ออนาคตนะบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้นะครับพอทำไปรายได้เราเยอะเนี่ยยิ่งเป็นชาวบ้านคนต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องภาษีเรื่องบัญชีเนี่ยนะฮะในอนาคตเนี่ยมันมีผลกระทบเมื่อธุรกิจเราเติบโตไปได้เนี่ยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณพจนีมากๆนะครับ
ค่ะยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ